สามีคบซ้อนทำบ้านแตกไม่รู้ตัว เบลขนิษฐาอวดหุ่นในชุดสวย ก้อง ห้วยไร่หวงหนัก ถอดเขี้ยวเล็บ ยอมรับผิด ขอหยุดที่คนนี้ ออกมาเปิดเผยชีวิตรักสำหรับลูกของนักร้องดัง ก้อง ห้วยไร่ ยอมรับตัวเองมีแล้วถึง3คน โดยระบุว่าหลังตัดสินใจใช้ชีวิตกับเบลภรรยาสาวได้2ปี ก็พร้อมที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น จนมีพยานรัก2คน ซึ่งก้องปกปิดและหลอกทุกคนมาโดยตลอด เพราะกลัวกระทบหน้าที่การงาน งานนี้ก้องร่ายาวถึงอดีตภรรยา คนแรกยันปัจจุบัน พูดเลยว่าตนเองโกหกแทบทุกเรื่อง มันเป็นความผิดของตัวเราเอง เพราะผมต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำไว้ กลัวว่าความนิยมที่เราได้รับมันจะหายไปหรือเปล่า เป็นความคิดของเด็กบ้านนอก พอมีโอกาสได้มาอยู่ตรงนี้ มันก็เลยคิดไปต่างๆนานา ให้ตัวเองรอด แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเรื่องที่ทำลายความรู้สึกพี่น้องแฟนเพลง ผมต้องขอโทษทุกคนนะครับ ยอมรับคบซ้อนเป็นแฟนกับเอ แต่เลือกที่จะไปรักกับเบล และแต่งงานกัน ถ้าผมจะเล่าต่อให้มันจบความสงสัยไปเลย ก็ตั้งแต่มีข่าวว่าผมกับคุณเอคบหากัน ก่อนจะมีชื่อเสียง แล้วผมก็ได้ไปคบกับคุณเบล ขณะที่ผมคบกับคุณเออยู่ ซึ่งเรื่องนี้ชาวเน็ตก็พยายามถามว่าคบซ้อนไหม ผมคบซ้อนครับ ต้องขอโทษเอด้วย ผมทำร้ายจิตใจเอ ทำให้เอต้องผิดหวังเสียใจ แต่ก็พูดด้วยความจริงว่าผมขอโทษ ผมเลือกที่จะรักเบล แล้วผมก็กลับกลายเป็นพร้อมที่จะแต่งงานกับเบล ล่าสุดเบลภรรยาก้อง ห้วยไร่ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กรูปตัวเองกับน้องไข่เจียว พร้อมข้อความสั้นๆว่าอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขมากที่สุด โดยบอกว่ารู้สึกโล่งใจมากๆที่ได้บอกเรื่องนี้กับทุกคน เพราะที่ผ่านมากลัวผลกระทบต่างๆ เป็นห่วงความรู้สึกของลูกอีก2คนของก้อง ห้วยไร่ อีกทั้งยังย้ำว่าก้องได้หย่าขาดกับภรรยาคนเก่าไปเมื่อ7ปีที่แล้ว ต้องยอมรับว่าก้อง ห้วยไร่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รักภรรยาไม่น้อย ล่าสุดเจ้าตัวเตรียมพาเบลขนิษฐาภรรยาสุดที่รักไปทำความฝันที่ฝรั่งเศส โดยนักร้องชื่อดังได้โพสต์ข้อความผ่าน IG นับย้อนไปเมื่อ5ปีที่แล้วที่ผมตามจีบเบลใหม่ๆ จากวันนั้นถึงวันนี้ สิ่งที่ผมขอคืออยากสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เบลได้ให้โอกาสผมสร้างมันอย่างสมบูรณ์แบบ เรียกว่าหวานจับใจเลยล่ะค่ะ